ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
หากอยากจะถูกคัดเลือกเป็นผู้กลับชาติ คนคนหนึ่งต้องออกเดินทางบนเส้นทางที่เต็มไปด้วยอันตรายและเอาชนะอุปสรรคเหล่านั้น ผู้พ่ายแพ้นั้นจะสูญสลายเส้นทางนั้นคือเส้นทางที่ไม่มีวันหวนกลับเมื่อได้รับการคัดเลือกจากวิหารวัฏสงสาร ผู้เข้าร่วมการทดสอบจะต้องผ่านบททดสอบหลายอย่าง หลังจากนั้นผู้ที่ผ่านการคัดเลือกจะกลายเป็นผู้กลับชาติระดับหนึ่งจากนั้นพวกเขาจะเข้าสู่การแข่งขันแห่งชีวิตและความตาย ซึ่งมีเพียงผู้ที่เหมาะสมและแข็งแกร่งที่สุดเท่านั้นที่จะเหลือรอดและในช่วงเวลาหนึ่งวิหารวัดสงสารจะตรวจสอบความสามารถของผู้กลับชาติอย่างต่อเนื่องด้วยบททดสอบที่ยากลำบาก ซึ่งพวกเขาจำเป็นจะต้องเข้าร่วม ตัวอย่างเช่นผู้กลับชาติระดับหนึ่งคาดว่าจะต้องมีการตรวจสอบความสามารถของพวกเขาทุกทศวรรษเขาหรือนางจะได้รับการเลื่อนสู่ระดับสองหากผ่านบททดสอบ ในกรณีที่เกิดความล้มเหลวในบททดสอบแต่สามารถเอาชีวิตรอดได้ผู้กลับชาติจะต้องเข้ารับการทดสอบอีกครั้งหลังจากผ่านไปอีกทศวรรษ อย่างไรก็ตามผู้กลับชาติจะถูกสังหารอย่างไร้ความปราณีหากว่าไม่ผ่านบททดสอบถึง3ครั้ง มันจะไม่มีข้อยกเว้นจักรพรรดิเซียวกล่าวจะต้องถูกสังหารหากไม่ผ่านบททดสอบ3ครั้งติดกัน เจียงวู่เฉิงครุ่นคิดถึงความโหดร้ายของวิหารวัฏสงสาร คงจะเป็นเรื่องน่ายินดีหากผู้กลับชาติได้รับอนุญาตให้เลือกว่าพวกเขาจะยอมรับบททดสอบหรือไม่กระนั้นบททดสอบเหล่านี้จะเกิดขึ้นทุกทศวรรษโดยไม่มีข้ออ้างใดๆผู้กลับชาติระดับหนึ่งจะต้องกลายเป็นผู้กลับชาติระดับสองใน3ครั้งเพื่อไม่ให้ตนเองถูกสังหารอย่างโหดเหี้ยมนี่คือเส้นทางที่โหดร้ายและทรมานสำหรับการเป็นผู้กลับชาติ การทดสอบอาจจะเป็นเรื่องง่ายเมื่ออยู่ในระดับที่2หรือ3 แต่ถึงกระนั้นความท้าทายของบททดสอบจะเพิ่มขึ้นหลายเท่าเมื่อปีนขึ้นสู่ระดับที่สูงขึ้นกฎเดิมยังคงอยู่ผู้กลับชาติทุกคนต้องผ่านบททดสอบภายในเวลาที่กำหนดไว้ มิฉะนั้นพวกเขาจะต้องจ่ายด้วยชีวิตของพวกเขาเอง หลังจากไปถึงระดับที่6ผู้กลับชาติก็ไม่จำเป็นต้องทดสอบในท้ายที่สุดจักรพรรดิเซียวกล่าวดังนั้นทุกคนต้องไปถึงระดับที่6ให้ได้ภายในเวลาที่กำหนดควบคู่ไปกับผ่านบททดสอบที่ยากลำบาก มันช่างเป็นวิถีชีวิตที่โหดร้ายเสียจริง เจียงวู่เฉิงคิดอย่างเงียบงัน มากไปกว่านั้น ในกรณีส่วนใหญ่จะไม่มีผู้กลับชาติแม้แต่หนึ่งในหมื่นที่จะสามารถบรรลุระดับที่6ได้ทันเวลาจักรพรรดิเซียวกล่าวอย่างจริงจังแทบจะไม่มีชนพื้นเมืองคนใดในทวีปกล้าจะเป็นผู้กลับชาติเนื่องจากประวัติศาสตร์ที่เต็มไปด้วยโลหิตและความรุนแรง มันจึงต้องคัดเลือกจากผู้คนจากโลกโบราณ วิญญาณที่โง่เขลาและไม่รู้อิโนอิเหน่ไม่กี่คนเหล่านั้นที่ไม่รู้ว่ามีชะตากรรมอันตรายรอพวกเขาอยู่มีวิญญาณเพียงไม่กี่ดวง เช่นเดียวกับพ่อของเจ้าเองที่เริ่มเดินทางของผู้กลับชาติ เจียงวู่เฉิงตกใจกับการเปิดเผยสถานะพ่อของตนอย่างกระทันหันเขาเริ่มรับรู้ถึงความสำคัญเมื่อจักรพรรดิเซียวเล่าเรื่องราวของเขาเกี่ยวกับชะตากรรมที่น่ากลัวของการเป็นผู้กลับชาติ หลายปีก่อนตี้จิงรู้สึกตกตะลึงกับการตัดสินใจของเจียงหนานเทียนที่พยายามจะเสี่ยงเช่นนี้จากนั้นเขาได้เปิดเผยเจียงวู่เฉิงเกี่ยวกับการตัดสินใจของพ่อของเขาที่ออกเดินทางบนเส้นทางที่ไร้แรงและโหดร้าย ด้วยการลงรายละเอียดของจักรพรรดิเซียว ตอนนี้เจียงวู่เฉิงมีความรู้อย่างเต็มที่ แน่นอนพ่อของเขาได้เลือกเส้นทางที่น่ากลัวที่สุดซึ่งมีเพียงไม่กี่คนในโลกเพลิงมรกตที่กล้าเดิน ชีวิตของผู้กลับชาติของวิหารวัฏสงสารนั้นเป็นการต่อสู้ที่มีเพียงผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดเท่านั้นที่จะอยู่รอดนักรบผู้ยิ่งใหญ่ของโลกเพลิงมรกตส่วนใหญ่เคยได้ยินเรื่องราวของผู้กลับชาติของวิหารวัฏสงสาร ข้าแน่ใจว่าพ่อของเจ้ารับรู้ถึงความเสี่ยงที่เขาจะได้รับเจียงวู่เฉิง วิหารวัฏสงสารจะต้องเตรียมพร้อมเกี่ยวกับเงื่อนไขเหล่านี้เมื่อพวกเขาเสนอตำแหน่งให้แก่พ่อของเจ้าและเขาก็เต็มใจที่จะยอมรับจักรพรรดิเซียวพึมพำภายใต้ลมหายใจที่แผ่วเบาเจียงวู่เฉิงอดไม่ได้ที่จะตึงเครียดและวิตกกังวลเมื่อนึกถึงคำพูดที่พ่อของเขาพูดไว้ก่อนที่เขาจะจากไป ไม่ว่าเส้นทางนี้จะอันตรายเพียงใดก็ตาม ไม่ว่าการเดินบนถนนเส้นนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายของข้าไม่มีความสงสัยหรือความกลัวใดที่จะห้ามข้าไม่ให้พบนาง แม้ว่ามันจะเป็นช่วงเวลาเพียงนิดเดียวก็ตาม ท่านพ่อเลือกเส้นทางสายนี้แม้เขาจะรู้ว่ามันเต็มไปด้วยอันตรายซึ่งมันอาจจะนำไปสู่ความตายของเขาได้ เจียงวู่เฉิงกำมือแน่นขณะที่ดวงตาของเขาเปล่งประกายสะท้อนให้เห็นถึงอารมณ์ที่หลั่งไหลออกมา มีเพียงเหตุผลเดียวที่อยู่เบื้องหลังการตัดสินใจในการเดินบนเส้นทางดังกล่าวทั้งหมดนี้ก็เพื่อท่านแม่ไม่ใช่หรือท่านพ่อ เจียงวู่เฉิงบ่นอย่างเงียบๆ เจียงวู่เฉิงหายใจเข้าลึกๆหัวใจของเขาเต้นแรงอย่างเดือดพล่าน เขามองไปที่จักรพรรดิเซียวอีกครั้งและกล่าวขึ้นท่านมีวิธีใดที่ข้าจะหาเขาพบหรือไม่ท่านลุงเซียวแม้แต่ในหมู่สมาชิกของวัฏสงสารข้อมูลเกี่ยวกับผู้กลับชาติยังได้รับการปกป้องอย่างใกล้ชิดมีเพียงทางเดียวเท่านั้นเจ้าจะต้องเดินทางไปยังทวีปวัฏสงสารด้วยตัวเองเจ้าต้องค้นหาผู้ดูแลวิหารที่สวมชุดสีทองหรือสมาชิกคนอื่นๆที่มีตำแหน่งสูงกว่าภายในวิหารวัดวงสารด้วยความช่วยเหลือของบุคคลดังกล่าวเจ้าควรจะสามารถหาที่อยู่ของพ่อเจ้าได้จักรพรรดิเซียวอธิบายผู้ดูแลวิหารที่สวมชุดทองเจียงวู่เฉิงพูดย้ำใบหน้าของเขาด้วยแดงฉานด้วยความหวังผู้ดูแลของวิหารวัฏสงสารมักจะเป็นผู้กลับชาติระดับ7พวกเขามีความแข็งแกร่งเทียบเท่ากับปรมาจารย์เต๋าระดับ2หรือ3แม้จะอยู่บนดินแดนอันกว้างใหญ่ของทวีปวัฏสงสารพลังเช่นนี้ก็ยากที่จะกำเนิดขึ้นด้วยอำนาจที่ทรงพลังของพวกเขา พวกเขามักจะได้รับแจ้งเกี่ยวกับข้อมูลของผู้กลับชาติที่อยู่ต่ำกว่าระดับ7จักรพรรดิเซียวต่ำกว่าระดับ7แล้วข้อมูลของผู้กลับชาติที่เหนือกว่าระดับ7เล่าเจียงวู่เฉิงขมวดคิ้ว มีโอกาสเพียงน้อยนิดที่พ่อของเจ้าจะอยู่เหนือกว่าระดับที่7เขาเป็นผู้กลับชาติมาไม่ถึง 2,000 ปีระดับ6คือระดับที่ดีที่สุดหากเขาผ่านบททดสอบทั้งหมดโดยไม่เกิดการสะดุดใดๆผู้กลับชาติระดับ6มีพลังเทียบเท่ากับปรมาจารย์เต๋าหากคำนวณจากศักยภาพของเขาจักรพรรดิเซียวส่ายหัวจากการคำนวณของเขาเจียงหนานเทียนต้องเป็นเช่นนั้นมากที่สุดเขาก็จะสำเร็จในระดับที่6ในช่วง 2,000 ปีซึ่งระดับนี้มันก็เป็นความสำเร็จที่น่าทึ่งอยู่แล้วมันไม่น่าเชื่อเลยว่าเขาจะไปถึงระดับที่7ทุกคนไม่สามารถหวังว่าจะมีพรสวรรค์พิเศษดังเช่นเจียงวู่เฉิงแม้จะคิดเช่นนั้นแต่จักรพรรดิเซียวไม่ได้รู้ว่าเจียงหนานเทียนนั้นมีศักยภาพมากเสียยิ่งกว่าเจียงวู่เฉิงลูกชายของเขาเจียงวู่เฉิงพยักหน้าในขณะที่เขาเก็บคำพูดของจักรพรรดิเซียวไปคิดอย่างไม่พอใจ ดูเหมือนว่าเจ้าตั้งใจจะไปทวีปวัฏสงสารงั้นหรือเจียงวู่เฉิงจักรพรรดิเซียวมองเขาอย่างใคร่รู้ใช่เจียงวู่เฉิงตอบกลับอย่างหนักแน่นเป็นเวลา 2,000 ปีที่เจียงวู่เฉิงถูกแยกออกจากพ่อของเขาโดยไม่ได้รับข่าวคราวใดๆจากเขาว่ายังมีชีวิตอยู่หรือไม่ น่าเสียดายที่ของเขาไม่ได้มาร่วมเป็นสักขีพยานในงานแต่งของเขากับเล้งรู่เฉิง แต่ตอนนี้เขามีความเข้าใจว่าเขาอยู่ที่ใด เจียงวู่เฉิงจึงตั้งใจที่จะตามหาพ่อของเขา ข้าจะไปทวีปแห่งนั้นได้อย่างไร ลุงเซียว เจียงวู่เฉิงถาม เขาเองก็ไม่รู้แต่เจ้าสามารถถามศิษย์พี่ของเจ้าสำหรับความช่วยเหลือได้ มีหลุมมิติอยู่ภายในวิหารแห่งความว่างเปล่าที่จะนำไปสู่วิหารวัฏสงสาร จักรพรรดิเซียวกล่าว ข้าเข้าใจละ เจียงวู่เฉิงพยักหน้าเล็กน้อยเจ้าจะเดินทางเมื่อไหร่เจียงวู่เฉิง จักรพรรดิเซียวถาม ทันที เจียงวู่เฉิงตอบมือของเขากำแน่นเพื่อแสดงความแน่วแน่ของเขา ความเงียบสงบกลับคืนสู่อาณาจักรถังพร้อมกับการหวนคืนของจักรพรรดิถังเมื่อพบเบาะแสที่เป็นไปได้ของพ่อ เจียงวู่เฉิงก็พร้อมออกเดินทางทันทีเพื่อตามหา เขาเพิ่งเริ่มจะออกเดินทางปรมาจารย์วิญญาณก็เดินทางมาหาเขา หลายปีก่อนปรมาจารย์วิญญาณเคยได้รับความเมตตาจากจักรพรรดิชิงในตอนที่มีชีวิตอยู่ ด้วยความสำนึกในพระคุณที่นางได้รับ นางจึงมาช่วยป้องกันพระราชวัง ข้ามาที่นี่เพื่อบอกให้เจ้ารู้ว่าข้าได้ทำสำเร็จแล้วเจียงวู่เฉิง ปรมาจารย์วิญญาณมอบม้วนหนังสือให้เจียงวู่เฉิง ผนึกถูกปลดแล้วงั้นหรือ เจียงวู่เฉิงถามด้วยความดีใจและคาดหวังเจียงวู่เฉิงได้พบม้วนคัมภีร์เมื่อเขาสังหารเซี่ยหยานที่เป็นนายน้องของตระกูลเซี่ยที่เกาะเรดบัตครั้งหนึ่งมันเคยเป็นของเซี่ยหยาน มันเป็นสมบัติล้ำค่าที่สุดชิ้นหนึ่งที่เขาปล้นมาจากศัตรูที่ตายไปแล้วม้วนคัมภีร์ที่แฝงไปด้วยแก่นแท้แห่งดาบที่ทรงพลัง มันคือสมบัติล้ำค่าที่เขามีไว้ในครอบครอง แต่เมื่อเจียงวู่เฉิงตรวจสอบคัมภีร์เป็นครั้งแรก เขาก็พบว่ามันได้รับการป้องกันโดยผนึกวิเศษอันทรงพลังเป็นเวลาหลายปีแล้วที่เขาไม่สามารถปลดผนึกได้ในขณะที่เขาอดกลั้นความกระตือรือร้นอันแรงกล้าของเขาที่ทำอะไรไม่ได้ การกลับไปยังเมืองหลวงและได้พบกับปรมาจารย์วิญญาณทำให้เขามีความหวังอีกครั้งนางอาจจะสามารถทำลายผนึกได้ในฐานะปรมาจารย์ค่ายกลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกเพลิงมรกตปรมาจารย์เต่าวิญญาณสามารถปลดผนึกที่ปกป้องม้วนคัมภีร์ได้ในเวลาเพียงไม่กี่วันผนึกที่ปกป้องม้วนคัมภีร์นั้นทรงพลังอย่างแท้จริง ข้าเสียกำลังไปมากเพื่อทำลายผนึกแต่ม้วนคัมภีร์นี้เป็นสมบัติหายาก มันคือสิ่งที่ข้าเชื่อว่าจะเป็นประโยชน์อย่างแน่นอน ปรมาจารย์วิญญาณกล่าว ขอบคุณมากท่านผู้อาวุโส เจียงวู่เฉิงรู้สึกขอบคุณ ด้วยความยินดียิ่งไปกว่านั้นข้าเองก็อยากรู้เช่นกันข้าอยากรู้ว่าวันหนึ่งเจ้าจะประสบความสำเร็จถึงเพียงไหนในอนาคต ปรมาจารย์วิญญาณมองมาที่เขาด้วยรอยยิ้ม ตอนนี้การถูกล้อมรอบของอาณาจักรได้หายไปแล้วและอาณาจักรก็ถูกปลดปล่อยจากความพินาศและความสิ้นหวัง ตอนนี้ข้าจะไปแล้วลาก่อนเจียงวู่เฉิง จากนั้นปรมาจารย์วิญญาณก็หันหลังและจากไป เจียงวู่เฉิงมองดูเนื้อหาในม้วนคัมภีร์ทันที เขามาถึงส่วนที่สำคัญที่สุดของคัมภีร์ ดวงตาของเขาเบิกกว้างด้วยความประหลาดใจ มี 19 วิถีดาบที่ครบถ้วนในม้วนคัมภีร์นี้จริงหรือ เจียงวู่เฉิงอุทานด้วยความยินดี มันคือสิ่งที่ทรงพลังของนักดาบอย่างแท้จริง มันแฝงไปด้วยความแข็งแกร่งและความพยายามอย่างมากมันได้จารึกคำสอนที่สมบูรณ์ของวิถีดาบทั้ง 19 ไว้ในม้วนคัมภีร์เล่มนี้ ยิ่งไปกว่านั้นมันยังไม่ใช่ทั้งหมดม้วนคัมภีร์นี้ประกอบไปด้วยภาพประกอบและท่าทางที่แสดงถึงวิถีดาบในการต่อสู้ราวกับว่าวิถีดาบทั้ง 19 ประการถูกแสดงอยู่ต่อหน้าเจียงวู่เฉิงอย่างครบถ้วน
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ